คุณคุณนั่นแหละ
ฮะฮะฮะอะไรอะ
คุณกดติดตามช่อง AgentsShadow หรือยังถ้ายังไม่กดอย่าลืมไปกด Subscribe เพื่อเป็นการขยายชุมชนของเราด้วยก็แล้วกันนะนะ ไม่เช่นนั้นคุณจะโดนผมสวรรค์
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่ทำอะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออ
โอเค งั้นเราก็ไปเริ่มดูคลิปกันเลย
Rally here!
แบบนี้ดี ไป
Match start. Get kills to earn points.
โมกราเนตไม่ได้ครับระเบิดแฟนครับระเบิดแรง
ก็เร็วกว่าห้านาทีนิดหน่อย
โอ้ยเฮียโดนลุม <laughs> เฮ้ย อยู่ในมุมสองตัวนะในมุมในมุมไอ้ที่กูโดนชอบชอบเล่นบ่อยๆอ่ะ
ส่วนมากกูจะเล่นขวา
นั่นแหละ
เฮ้ยตายสองไปแล้วเหี้ย
นั่นแหละก็ไอ้ตรงนั้นอะไรที่กูพูดถึง
โอ้ยแฟดเต็มหน้ากูเลยสุดยอด
แฟนเพื่อนโดนด้วยเหรอ
โดนกูโดนเต็มๆเลยภาพแม่งอยู่นานจัด
ตรงคอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์
แล้วภาพแม่งมัวนานด้วยนะเฮีย
ใช่เด็กมัวโคตรนานเวลากูโดนยิงอยู่โคตรรำคาญเลย
ไม่เวลากูโดนแฟดเนี่ยเฮีย ไม่อะไรกูโดนแฟดเนี่ย
อยู่ไหนกันวะ ได้ยินเสียงวิ่งเลย โอ้โหไอ้เหี้ย สามสี่ตัว
Almost time for the next stage.
เอากูดิเฮีย
แม่งไปเล่นแถวๆฝั่งมึงหมดเลย
ระเบิด
แตกหนึ่ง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 
แตก
สอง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  สาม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  โอเวอร์กูหน่อย เออใช่รู้สึกว่าเวลาเรายิงอ่ะมันมีมันมีปืนมันมีควันปืนด้วยควันปืนเวลาแบบ อัปเดตมาใหม่เยี่ยมเลย
เออเข้าหัวเลย
แตกหนึ่ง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 
ตัวไหน
ตายตายตาย โอ้ยกูย่ำแย่มานานแล้วเพื่อนเอ้ยโอ้ยกำลังจะควักระเบิดปาใส่มัน เฮ้ยมึงไม่เอา เอ เค เนี่ยแม็กกระโปงไปเล่นนะ ขอก่อนนะแล้วกันนะ ขนของเร็วมันก็ดีแล้ว
รู้สึกเหมือนแม่งทำให้ safe ลุ้นขึ้นด้วย ไม่บอกว่าของข้างในเป็นยังไง
ฮะ โอ้กูโดนลุมข้างหลังกูโดนยิงข้างหลังรอข้างหลังนะมีตัวหลังดัก แล้วก็รู้สึกว่าภาพมันจะต่อให้ปรับภาพกากภาพก็ยังสวยเหมือนเดิมเลย
โอ้เช็ดเข้าหัวเฉย
Almost time for the next stage.
โอ้ยมีเข้าหัว
Stage three.
ด่านสามสวย เอามาลูกพ่อ เอ เค ร้อยสอง อยากได้ skin ยัง มาดูว่าติดตามผมเยอะๆหน่อยนะจะได้แบบ support มันภาพเบลอร์มึงก็มึงภาพเบลอร์มันก็เบลอเหมือนกันนะ
สุดยอด โอ้เต็มตีนกูเลยไอ้เหี้ย
โอ้ย เหี้ย กูจะคว้าระเบิดงั้นดิระเบิดโดนเพื่อน
ไม่โดนไม่โดนมันมันต้องกระโดดด้วย ถึงมันจะไปไกลขึ้น
กูมีเหรอ โอ้ย
กระสุนหมด
มันอ้อมหลังตัวหนึ่งนะมีตัวหนึ่งอ้อมหลัง
เห็นละ ตายไปละ
สวย วางระเบิดไปให้มา โอ้ย ตอนเวลาตอนเวลาเราจะสู้กับมันเวลาแบบจะสู้กับมันข้างในอะเราต้องยิงปืนดักไว้เลยแบบค้างไว้เลยอะ
โดนไปดิ โดนไปดิ โดนกูไปดิ
โอ้ย เพื่อนเอ่อ stage สี่จะมายัง
โอ้เฮีย ใกล้มาละ
อยู่อยู่กล่องอยู่หลังกล่องจะโดนยิงโดนจะมันยิงโดนกูเลย วะโอเคสวย มาเร็วลูกพ่อ
โดนไปดิระยะไกล เอ็ม พี ไฟว์ กู ปืนฟอร์มาแล้วน้อง โอ้ยเฮีย
พอแรงจริงนะกูกูกูชอบมาก
อืม โอ้เฮีย เอ็ม โฟร์ ผมไม่ดูเฮีย
โอ้
airdrop ใกล้ตกลงมาแล้ว
มีมีตัวมีตัวอ้อมอ้อมฝั่งขวานะมีตัวอ้อมฝั่งขวาไปอ้อมหลังคอนเทนเนอร์ รูอะหลังรู ระวังหน้าหลังโกดังมีนะ เอาไหมอ่ะเอาได้หมดนะได้หมดนะ
มันมีตัวด้านหลังวะ
ก็มันอ้อมมาไง ขอใส่บ้างไอ้เหี้ยหัวอวกาศอ่ะ กูใส่กอหกไอ้เหี้ย กูใส่กอหกไอ้ชาย อืมกูใส่กอหก เห็นไหม พ่อใส่กออะไร
อืม อ้าวชัยชนะเลย
เนี่ย กูยิงสิบสี่ตัวเลย
แปดคิว สิบแปดเลย
ไอ้ในเวลาไอ้พวกกดพวก เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม จะเป็นนะเนี่ยเป็นใช้แค่ใช้คำพูดอะกับพี่เหรอ